สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีดอกบานชื่นสีเหลืองอลาม แบบละมุนละมุนมาให้ทุกคนได้รับชมค่ะ วันนี้ว่างเว้นจากงานประจำ เลยมีเวลาในการสร้างสรรค์ผลงาน และเป็นการฝึกสมาธิอย่างดีด้วยนะคะ อยู่กับตัวเองได้ทำในสิ่งที่รัก และมอบความสุขให้กับผู้ที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดอกบานชื่น ดูแล้วชื่นใจไหมคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์สร้างสรรค์ และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ